ทริปนี้เราจะมาโค่นกล้วยลงนะตัด
แม่ไก่
ต้นกล้วยยักษ์ใหญ่มากนะ
มี นี่มันฟักแล้ว ฟักมันอ้าวฟักไปสามตัวเลยเหรอ มีไข่กี่ลูกเหรอทำไมฟัก
เราจะ เป็นกล้วยน้ำว้าที่มันเกิดอยู่ข้างหลังกับครัวนะมันก็เลยต้นใหญ่มากนะต้นเหมือนแบบ
มี ไข่นกกระทาอะไร
ทำไมจะไม่
ต้นไม้ยืนต้นเลยนะ
มันมีแต่ไก่
อ่ะ
มันมีไก่ดำจะมีไข่นกกระทาได้ไง
เดี๋ยวเราจะไปตัดตรง ตรงต้นมันแล้วก็เอาเครือลง
เออ
มันใกล้จะสุกอะ ตัดสูงปะไหนนะ
ที่ต้องนั่งตรงนี้
ตัดโลดเพียง หน่อยตัดได้ล่ะ เพราะเออนั่นล่ะ เพราะว่าลำต้นพอเฮาก็สิได้เอาให้งัว ลำต้นให้งัวก็ใบมันก็ให้งัวอีก
ให้วัวบก
มีประโยชน์มากมาย เออ
ไหนล่ะ มันมีหวีนึงนะเนี่ยในหวีนั้นน่ะ
มีสิบ
ที่
สิบสองหวี
สองหวี
หรือว่าสิบสามหวีล่ะ
นู่นไหนตรงนู้นน่ะ
นับดูสิ หวีหนึ่งมันมีสิบแปดลูก ลูกหน่วยหน่วยสิบแปดหน่วย มีสิบแปดหน่วย จะล้มไหมนอ
ล้มใส่หลังคา
ไม่ล้ม
หายไปไหนหนึ่งตัว
อะไรบัวละ ไปแล้วแต่เมื่อวาน
เอาให้วัวกิน
<coughs> มันก็ไม่เหลือละบัว มันชอบมาก
อันนี้
อาหารบัว เป็นที่มันกลุ่มเขา
ทวารวัว
ว่า
ทวารวัวคือกู
ทวารบัวคือดาก ที่ดาก
ที่เอาไว้
เมื่อวานนี้พี่ต้า
ไอ้ไอ้ชิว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 
ไหนล่ะ
กินจะเข้าชิวชิวชิว
กินกินกินออกมา กินกินออกมาเลยกิน เพราะว่าเนี่ยพี่ต้าบ่มาเบิงเขาเขามาสมวัวให้ตาตวง วัวตัวนั้นน่ะเขามาสมพันธุ์
หูดวง
เขาเอามือล้วงเข้าไปทวารมันเลยนะ
เหรอ เหรอ
อ่าล้วงเข้าไป
แล้วมันร้อง
<coughs> ไม่ล็อก ตาพวงก็จับเชือกมัดมัด มาดึง หันตูดมาล้วงเข้าไปในทวารมันเลย
ว่า ลำไส้เล็ก
ทำไส้ใหญ่หรือไส้เล็ก ใกล้แล้วบ่ ขหน่อย มาดึงเครือมันโนโนโนบังดู รวยลงมาหล่นเลย ดึงเครือมัน จับจับเบิง เออนั่นแหละนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ เออนี่ไงวาย
เต็มบัวหน้าบัว
บัว ตกใจเลยบัว เห็นไหมเนี่ย กินเลยบัวทีนี้
กินให้
กินให้อิ่มเลยนะเห็นไหม
แต่อยากกินแต่แต่อยากกินกล้วยนะ
ให้กินสบายนะ มันสิว่าอาหารเกิดแล้ววันนี้สิว่า อาหารเกิดแล้ววันนี้ยังสิว่าแล้วสิตา
อิ่มแล้ววันนี้
อืมอาหารเกิดแล้ววันนี้ยังสิว่า
เอาลูกไก่ไปไหน เอาลูกอยู่ตรงกลาง
ลูกมันแอบอยู่ตรงกลางนี่
อยากจับลูกไก่
ฮะ
จับลูกไก่
จับได้แล้วเดี๋ยวม่วง
กีต้าเอาหันมาให้เห็นวัวหน่อยเดี๋ยว ไม่เห็นวัวกินเห็นไหม
เห็นบ่เห็นง่วงอยู่บ่
เห็นเห็นมันกินเห็นต้นกล้วยด้วย
เห็นเห็นแต่ไม่เห็นป้านะ
เห็นต้นกล้วยไหม
เห็น
ต้นหนางัวก็
ปั้นดังอะไร แกรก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  นี่ยังล่ะชิต้าไปทำอะไร
ตอนนี้ต้นกล้วยที่ตัดลงแล้วก็ เอามาให้เป็นอาหารวัว <sighs> ตัดลงมาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอา หวีหวีกล้วยออกมาแล้ว
เจี๊ยบเจี๊ยบจับจับ
มันกินทั้งงาทั้งใบเลยนะ
เออบันละต้นมันยังหย่ำปุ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 ยังกินดียังต้นมัน อืมปิดดังว่าซะ
<laughs> ฟันมือตัวเอง
หนาแว่
หนังว่าสิเดี๋ยวสิว่างัวเป็นหยังคือปากหายไปไหนข้างหนึ่งดิสิตา
ข้างหลังไอ้ข้างหลังควรตัดออกไหมเนี่ยมันเหมือนจะตายแล้ว
ข้างหลังย่ายย่ายก็ตัดออกเรื่อยว่าแต่มันสูงขึ้นตัดออก ข้างหลังแม่มันสูง
ถ้าตัดออกมันก็จะไปล้มใส่บ้านเขา
ไม่มันจะแม่มันสูงไง เอากินง่าย
กินให้อิ่มเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องกินแล้วนะ
พรุ่งนี้ก็กินต้น
โห ต้นใหญ่มาก
น่าอร่อยนะ
อืม ฟันมือตัวเอง
ไม่ไม่
ฟันกะดีแล้ว
อืม
เรียนมาแล้ว
อืม
ไม่ไม่เซียนไม่ ไม่เซียนไปเรียนมาใหม่
ไม่
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ไม่เซียนไป
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไม่ใช่ไม่เซียน
ไม่ไม่
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ใช่ไหม
เรียนมาแล้ว สี่สิบปี
สี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
สี่สิบสี่แล้วปีนี้
ฮะ
อายุเหรอ
ผ่านวันเกิดเจ็บพวงมาแล้วนี่วันที่เท่าไหร่
สี่เม
สี่
วันที่
ษา
สี่เมษา
สี่เมษา
เจ็บพวงจำผิดเป็นสี่มีนา
อืมนึกว่ามี
สี่มีนาวันเกิดหนู
นึกว่ามีนาไม่ใช่มี นึกว่ามีนาที่แล้วมันที่จริงเมษา
อ๋อเริ่มเอาให้เล่นอันก้านกล้วยมันเห็ดเล่น
เออแม่นอยู่การใหญ่ๆเฮ็ดเป็นม้าขี่ม้า
อ๋ออยู่โน้นก็มี
ที่ไหน
กรอบๆนะ ก็หนูไงขี่ม้า
ที่เคยเล่นกับตาลักไง
ขี่ม้าไง
นี่ไง
ตามแม่หน่อย
<coughs> เอาใบออก ก็ทำม้าขี่ม้า
เป็นปืนได้ไหม
ไม่ต้องเล่นหรอกปืนนะเช่นทำเป็นขี่ม้าเห็นไหมก็เล่นอยู่
มีเชือกเหรอ
ขี่ม้ากรอบๆขี่ม้ากรอบๆ
ทำเป็นอะไรไงที่เคยเล่นกับตาลัก
นั่นเลย
นี่ นี่ทำ ปืนก้านกล้วย
ใช่จะทำปืนกันสวย
เอามีดบางมา
ยาวเกินไปไหมอ่ะ
ไม่ยาว
นี่เหรอทำจากตรงนี้เหรอ
ไม่ทำไปทาง ทำทางนี้ไป
อ๋อ
เออ ไปไปเอามีดมาให้ยายทำให้มาไปเอามีดมามีดบางมีดเล็กอ่ะไม่ต้องใหญ่เหมือนป้าน้อย
ไปเอามีดบางมาให้ยายพวงทำให้
เอามีดเล็กมา รู้สึกว่าบัวมันจะชอบมากเลยเนาะ
ดูขนาดของก้านกล้วย
จะให้
ใหญ่มาก
เออมา
เราจะไปดูกล้วย ใกล้ๆนะมาที่ นี่
ป้าที
ตัดเดี๋ยวจะตัดกล้วย
นะ
มันคือนะ
เอาว่างไม่หนีก็ได้นะแม่
หืม
เอาว่างไม่หนีเล่นบ่เครือ
กล้วยบ่
อ่า
บ้างมันตัวกล้วยก็ไว้
โอ้มันมีมดแดงด้วยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เวลาเอาขึ้นรถอะมดแดงมันสิเผารถเต็มเลย
มันเดี๋ยวไล่ออกแล้วกันบ้างไว้หันมัน หายหมดดอก
ไปไล่
มันเป็นเสียง
อีกิ้วกับน้องที่สิเปิดน้ำมันมาปั่น น้ำใส่น้ำใส่เล่นน้ำแม่ได้ดิน้อง น้ำแม่เล่นน้ำแม่
เบ็ดคุ้มแล้ว
น้ำใส่น้ำใส่เล่นน้ำแม่เดี๋ยว น้องก็สิจอบ
ก็น่าจะประมาณน่าจะถึงแค่ชั้นเดียวอะ
จะ น้องก็สิจอบมาลอยมาค่ะมาลงน้ำน้ำอ้าย
ถ้าแม่เผลอ
แม่เผลอ
แล้วก็พี่คิวเผลอพ่อเผลอ
ยาย ยายไม่เผลอหรอกเขาอยู่ประจำ น้องไปใส่ละกิ้ว
พอแล้วมั้ง
ลงน้ำ
แขนไม่ถึง
ลงน้ำแล้วเดี๋ยว
พอแล้ว
เอา ใส่เลย
โอ้โหเอาไปยังไงหมดเนี่ย
นั่นเห็นไหมล่ะ
อีกอันหนึ่งไม่ถึง
เอา ทำ อืม มีหมดบ่
เดี๋ยวเราก็จะตัดเป็นทีละหวีแล้วก็จะขนไปนะ
อืม
อันนี้คือเป็นกล้วย ใหญ่ที่ ปลูกเองหลังบ้านกล้วยน้ำว้านะอุดมสมบูรณ์มากนะทุกคน
บรรจุกระสุน ปัง
ฝากขอบคุณ
เตรียมพร้อม
อ่าเอฟ ซี ฮักภาพ channel ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่
บรรจุกระสุน
อ่าอยู่ที่บ้านตัดต้นกล้วยเนาะเจอกัน อี พี หน้านะทุกคน